สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Centur-ion นะ ตอนนี้ทอยเหรียญแพ้ครับ แต่ฝั่งข้ามให้เราเริ่มก่อนนะครับ เพราะงั้นแววซวยแบบมาเต็มนะ และมือแรกไม่ค่อยดีครับ มีตัวเปิดแค่ตัวเดียวนะ ลงปุ๊บแล้วโดนขัดเนี่ย น่าจะไปต่อยากมากๆนะ ก็ต้องรอลุ้นเขาบาดเด็ก จะช่วยเราได้หรือเปล่านะ เพราะงั้นตัวนี้ช่วยไม่ได้ครับ เราก็ลงไปเลย เป็นทูเดียครับ โดนแน่ๆ แม็กซี่อะเพราะมีอุระน่าจะพอได้อยู่ ถ้าไปอิมเปอร์หรือเวเลอร์สู้ยาก อันนี้โคโดแน่เลย อ่ะ ถอยลงมา เรียบร้อย เวเลอร์ โอ้ถ้าเวเลอร์นี่ยากแล้ว สงสัยจะโดนชุดใหญ่ ไอ้ลงไปก็ไม่ช่วยอะไรป่ะ เพราะว่า รีมูฟ อ๋อ มันรีมูฟฝั่งข้ามเนาะ แล้วก็แปะไปก่อนแล้วกัน จั่วใครสักคนที่มันใช้งานได้ น่าจะต้องเป็นฟิล อาลง แล้วก็ยัดจั่ว ขอเก่งๆ สักใบ โห ตัวนี้เหรอ โห ตัวนี้ยากเลย activate ก็ได้ ตัวนี้ยากจริง ใครจะช่วยได้อะ นี่เป็นมืดล้วนด้วย ถ้าเป็นแสงสักตัวยังดีนะ อย่างน้อยก็ได้เป็นแบบเคียวแองเจิลใช่ไหมที่แบบไม่ถูกทำลายนู่นนั่น เป็นแมกนามัสไว้สู้แล้วกันเนาะ มีเหล็กไหม ไม่มีแล้วอ่ะ นี่ขึ้นมาปุ๊บก็ช่วยไม่ได้นะ เสียดายไปถ้าแสงก็แท้นะ แต่ว่าดาวมันเกินอ่ะ ถ้าจะเอาแบบลุ้นรอดก็ต้องไปนี่ น่าจะรอดสุดละ ธาตุมืด อ๋อ มืดไม่รับ ไม่ถูกทำลายจากแบทเทิล อาจจะรอดก็ได้อะเนี่ย แต่ว่าโดนเอฟเฟกต์อยู่ดีป่ะ ช่วยไม่ได้นะ เอามาก่อนแล้วกัน ตั้งกัน ไม่ถูกทำลายจากแบทเทิล รีมูฟใคร ไม่ต้องรีมูฟใครทั้งนั้น ผ่านเลย ทำอะไรไม่ได้แล้ว มือยังกาก เริ่มก่อนก็เท่านั้นนะโจอย่างนี้ ทันเดอร์โบก็จบเหมือนเดิม แต่ถ้าฝาข้ามลงมาปุ๊บ เราจะสามารถชุบไอ้นี่ได้ฮะ บาดเด็ก แล้วมีแมกนามัสด้วย ไว้โดด ถ้าเขาซิงโคปุ๊บ น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง แล้วมีแฮนด์แท็บด้วย บอกว่าจะช่วยนะ คิดนานเลยทีนี้ เสียดายนะถ้าเป็นแสงมืดอะน่าได้ลุ้นรอด นิดนึงเพราะอย่างน้อยก็ไม่รับผล เทนไปจริงด้วย เทนไปดากอนเหรอ สามารถ search ใช่ search ต้องเป็นเกนโลคุใช่ไหม พอเป็นเกนโลคุปุ๊บอันนี้ถ้าเกิดเราเชตรงนี้เราโยอุระไม่ได้แล้ว พอตรงนี้เขาเสียน้ำมันไปแล้ว ถ้างั้นเราก็ หรือว่ารอเขา search เสร็จปุ๊บ แล้วค่อยปาเป็นล็อกเบิร์ด ล็อกเบิร์ดเกนโลคุลงอ๋อคู่นี้ synchro ต่อได้ synchro เป็นไบเดน ไบเดนชุบก็ได้แค่10ดาว ขัดก่อนก็ได้อันนี้อูระละ ลุ้นเอาให้ติดถ้าไม่ติดค่อยปาล็อกเบิร์ดซ้ำ อันนี้ได้ด้วย ตรงนี้เขาจะเหลือใครบ้าง เหลือไคเมนไหมไคเมนใบเดียว นี่ทำอะไรต่อเนี่ย ช่วง main phase โชว์หัว deck ถ้าเป็นมอนไฟ ส่งลงหลุม และพลังเพิ่ม รอดูก็ได้3ใบนะ ล็อกเบิร์ด อ๋อเปิดกี่ใบอะเปิดใบเดียวอ่ะ เอาเปิดใบเดียวถ้าเปิดใบเดียวสบายอยู่แล้ว อันนี้ Battle Phase นะ โหใครเป็นใบเดียวมันจะเอาอ่ะหรือจะเชื่อ แม่งเลย โหดรอปเลต โหการทำลายไม่ช่วยอะไรเลย ตอนนี้ โหใครเป็นใบเดียวอ่ะ หรือจะเชื่อ เป็นชุนด้า ชุนด้านี่มันสเปรย์ใช่ไหม อันนี้มากัน เพราะน่าจะพอเคลียร์ได้อยู่ มีแสงมืดลงไหมเนี่ย เดี๋ยวแมกนามัสลงไปตามนะน่าจะพอได้อยู่ แล้วก็อันนี้ตามไปเลยเดี๋ยวพอเขา synchro ปุ๊บเราค่อยรีมูฟทิ้ง น่าจะได้นะ มาจะอะไรก็มา นี่ ตั้งการเอาแต่เขา synchro คู่นี้ได้เนาะ แย่ชะมัด อันนี้ search แล้วค่อยยัดจั่วจั่วใครจะช่วยอ่ะ แค่แท็บดีๆมีไหมสักใบ อ่ะรีโซฟ โหตัวฟิล ช้าไปเยอะเลย เฮ้ยน่าตั้งตีนะฝากข้าได้เก็บเยอะหน่อย ซิงโค แต่ถ้าเกิดรีมูฟไบเดนได้อาจจะรอดก็ได้มั้ง ใช่ไหมได้สเปนหนึ่งที สเปนเขียวเหรอ เขียวที่ชุบใช่ไหม อันนี้น่าจะทำรอบนะ ต้องรอดูเขาซิโค ซิโคปุ๊บ เอาซิโคคู่นี้อยู่แล้วเนาะ และนี่เดี๋ยวค่อยชุบทีหลัง แต่ว่าตีไปแล้วป่ะถ้าเราตัดไอ้ไบเดนทิ้ง ไบเดนชุบ ชุบปุ๊บเราใช้บัตรเทค เอานี่ออก ปุ๊บ รีมูฟทิ้ง ใช้ได้นะไม่น่าจะในเกตแบบซัมมอนเหมือนพวกไลโอนะ ซิโคต่อ อาจจะได้ อาจจะได้ก็ได้นะ ซิงโคแต่เขาก็จะเสีย เอฟเฟกต์ของไอ้นี่เอาแต่นี้มันชุบไปแล้วปะ อ๋อยังไม่ชุบโอ้ขาดทุนนะเนี่ย มา อะไรก็เอา ตัวใหญ่ ไอ้มาก็จะโดดมาตีซ้ำได้ทีใช่ไหมโดดปุ๊บ ไอ้น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วมั้ง อ่ะได้แต่ลุ้นว่าจะรอดหรือเปล่า อ่ะฮือ เต็มเหนียว เอาทำอะไรไม่กระดากโหรีเกนนะ รีเกนระเบิดเลย อาจจะรอดก็ได้เนี่ยเขายิงจูเนอร์คู่ แต่ตอนหน้าค่อยเอาคืน เพราะว่าแค่นี้ถ้าเกิดมือจะไม่ใช่แท็บน่าจะพอไหวอยู่ ไอ้ฮือ ต้องเคลียร์หมอนี่ทิ้งตอน main phase อ่ะรอดละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าจะโดนขัดหรือเปล่านะ ถ้าไม่โดนขัดก็คงจะดี โหลิงเนาะ โหลิงเอาไข่เลย ไข่ก็ดีดได้ทีนึง ดีดอะไรอ่ะ ดีดการ์ดหงายเหรอโหถ้างั้นยากอ่ะ ใส่กันแล้วกันเอาเป็น ไอ้นี่ไหมบังคับเขาใช้ไข่ ลงได้อยู่ปะเนี่ย อ๋อลงได้ของเยอะ ถ้างั้นก็เป็น ดุยเวิร์ม ดุยเวิร์ม น่าจะได้นะ อ่ะดุยเวิร์มก็ได้ ก็ลงก่อนแล้วก็ตีบังคับเขาใช้ไข่พอเขาใช้ไข่ปุ๊บ อ๋อแต่นี่ก็ใช้ต่อได้ปะในช่วง Battle Phase ใช่ป่ะในช่วง Start Damage Step ถ้าเกิด Monster ประกาศต่อสู้สามารถสั่งสเปรย์ โอ้มีนี่อยู่นี่ว่า มันช่างน่ารำคาญเลยค่ะนี้เนี่ย โหชี้นิ้ว จะได้ก็ได้เนี่ยไอ้เป็นเหลงเป่าไหมเนี่ย สามารถสเปรย์เลเวล4ไฟ เอาจากเด็กโหถ้าจากเด็กก็ช่วยไม่ได้เนาะ โอเค ยังไงถอยไม่ได้อยู่ละ เรารีมูฟไปนี่ไอ้นี่ไม่ใช้ละ ลงไปเลย ชึบ แล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งบอร์ด ทีหลัง โอ้ช่วยอะไรไม่ได้สักตัวหาตีแล้วกัน อีแน่ อดีต แต่ถ้าเกิดเราชี้ทิ้ง อาจจะดีเนาะเขาไม่สเปรย์คนอื่นด้วย ชี้ทิ้งได้เพราะไงนี่สเปรย์อย่างเด็กอะทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ชี้ทิ้งไปเลย แล้วก็ไอ้หมอนี่ต้อง battle ใช่ไหม ถ้างั้นเราไม่ตี เฉพาะเกิดตีปุ๊บเขาได้เรียกเพื่อนเราไม่ตีแล้วเราก็ main 2แล้วค่อยเล่น ไป field เลย อ่ะลุ้นเอาทีนี้ ทิ้ง แปะ ดัน ดันเสร็จปุ๊บ chain แล้วก็แปะ ไม่แปะสิลง ลงแล้วก็ดัน ต้องระเบิดนี่ทิ้งให้ได้นะจะเขี่ยง่าย เป็นกากอย แล้วก็กากอยขึ้นไป ตั้งกันแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ ปรับดาวด้วย แล้วก็ซิงโค ออกเป็น primus primus นี่ได้ search ใช่ไหม search เสร็จปุ๊บได้ระเบิดการ์ดด้วย ฟิลต้องเก็บไว้เล่นใช่ไหม อ๋อถือว่าจะโดนซะแล้ว โอ้ก็เสี่ยงโดนนี่ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย search ก่อน แล้วก็ทำลายดีทิ้งนะตัดรำคาญ อีแน่ แล้วก็ไปต่อ ใช้เป็นโอ๊ต โอ๊ตเป็นอาร์ตี้ แล้วก็อาร์ตี้ขึ้น ปุ๊บจัว เสร็จซิงโคเป็นหุ่นยนต์ ตั้งการ์ด แล้วก็ search เป็น Wake Up Wake Up อาทีหน้าตั้งเบเซอร์ได้ โอ้แต่ว่ามันจะไม่เชดแล้วเหมือนกระตุกนิดนึง ไม่เป็นไรจะโดนอะไรก็ต้องโดนถอยไม่ได้ละไป แล้วก็ไปต่ออันนี้ใช้เอฟเฟกของนี้ remove โมฟาแรง ฟาแรง แล้วก็ฟาแรง ชุบ primus อ่ะโดนก็โดน ไม่โดนไม่โดนไปต่อคิมสัน แล้วก็เชต่อคิมสัน search เอายัง โอ้ถ้าโดนตัวนี้ยากเหมือนกันนะ แต่ว่ามือเขามีแค่นี้มันจะดีจริงเหรอ ไม่มั้ง จะแย่ไปหน่อย แปลงร่าง เอายัง โหยเหลือจะเชื่อ ถามจริง แล้วมาโดนจังหวะอย่างนี้ เสิร์ชนะชุบชุบชุบ11 ดาวอะ ชุบใครได้บ้างเนี่ย อันนี้สเปย์ สเปย์ ไปต่อไปต่อ ยังไงถอยไม่ได้อยู่แล้ว นี่ทำชุบได้แต่อุลาลานะแปลกมาก ปรับดาวได้ไหมเนี่ย ปรับไม่ได้แล้วโอ้ตันหมดแล้วอะ ต้องดันขึ้นตาหน้าเนาะ เสยก็ได้ ฝ่ายข้ามมือใบเดียวอะไม่น่ามีอะไรปะ ถ้ามีก็น่าจะเกินไปหน่อยละ ผ่านเลยก็ได้ เดี๋ยวดันนี่ขึ้นน่าจะพอทำอะไรได้บ้าง โคตรจะเหลือจะเชื่อนะมือแค่นี้ยังถือนี่ไม่รู้อะ โคตรแย่เลย ลงมาใครก็ได้ลงมา จบ main phase เหรอเข้า battle เหรอ ตีใครอะตีที่นี่ก็ไม่ถูกทำลายปะ รอดูก่อนก็ได้ ใช่เพราะว่า primus มันสเปรย์มาไม่ถูกทำลายจาก battle คือไม่เจ็บ อ่ะตาหน้าเดียวคืนละ หลังจากที่เราอดทนรอมานาน เกือบจะถอดใจเหมือนกันนะ แต่ไม่มีนี่แล้วอะเลขไปนี่ไม่ได้ละ เลขเบเซอร์ไม่ได้ละ ต้องสู้ต่อแค่นี้ แล้วก็พวกบิชอลก็หมดแล้วด้วย ใครอะ ไทฟอน ดีดเหรอ ดีดเหรอ ดีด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  อ่ะดีก็ได้ ดีก็ดีด อ๋อเพราะมันไม่นี่แล้วนี่ อ่ะ ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวใช้นี่ไม่รู้เนี่ยสู้ เพราะเรามีตรงนี้น่าจะพอได้อยู่นะ ไอ้ดันขึ้นลงแต่ว่าไอ้นี่มันเกะกะไปแล้วอะ ไม่แน่ใจนะทำไมถึงชุบตัวอื่นไม่ได้เนาะ หรือว่าติดเทคสเปรย์อ๋อติดเทคสเปรย์แน่เลยโอ้โหจบมาซ้ำอีก อะไรตัวนี้ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆเวลายังมี เราดันขึ้น แม็กซี่เหรอ ไม่ได้เลยน้องพอพี่จั่วขึ้นมาแล้วเอานี่ไป แต่ว่าตัวที่พลังเยอะจะใช้ไม่ได้ใช่ไหม ตัวนี้ไม่ต้องปรับดาวแล้วก็ดันลง เรียบร้อย ของหมดนะของหมด โหเกือบเหมือนกันนะ เทนไป ดีนะรอดมาได้ตอนแรก ก็แบบประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็โหเมื่อกี้เฉียดฉิวน่าดูนะหรือจะเชื่อนะมือเขาแบบเหลือที่เดียวก็ยังมีนิบิรู้แต่ว่าใส่มา2ใบมันก็พอจะเข้าเขามั้งแล้วก็ไคเมนนี่เหลือใบเดียวก็ขึ้นมือแรกโอ้โหเหลือจะเชื่อเลย แล้วก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกครับเป็นเวเลอร์นะเป็นล็อกเบิร์ดครับแม็กซี่อูราละวาราชิ แล้วก็เป็นไพด้าครับฟาด้าเกนโลคุตัวโดล่าชุนด้าครับแล้วก็เมาชับบี้นะแบบ hand trap เบิ่มๆนะ แล้วก็เป็นแมกนามัสกับดุยสเวิร์มอันนี้เป็นดิมิรุ2ใบแล้วก็ใบคีย์บอร์ดนี่โชคดีประมาณนึงนะที่ไอ้พวกนี้ไม่ขึ้นมือนะเพราะถ้าเกิดโดนระเบิดบอร์ดปุ๊บอาจจะไปยากกว่านี้ก็ได้นะทันเดอร์โบครับลันนิ่งซอมแล้วก็ฟิลชีนิวครับดอปเลตไคเมนอิมเปอร์3นะเอ็กต้าก็เป็นพวกมังกรนั่นแหละมังกรของเขานู่นนี่นั่นนะไม่น่ามีอะไรแปลกๆก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตานี้เริ่มก่อนนะครับเริ่มก่อนด้วยความตั้งใจของตัวเองบ้างนะเมื่อกี้โดนยัดมานะตรงนี้มือมีบาดเด็กครับแต่ว่าบาดเด็กเมื่อกี้มันก็ช่วยเราไว้นะพอขึ้นมาก็โอเคละมั้งแล้วก็มีเป็นชีนิวครับชีนิวน่าช่วยได้แล้วก็โอ๊ตครับเป็นใบเปิดใบแรกนะเพราะตรงนี้ใช้โอ๊ตเลยมีใบเดียวก็ใช้ใบเดียวนี่แหละ เอามาแปะครับ ก็เป็นพามิล่านะตามสูตรพามิล่า แล้วก็พามิล่าดันขึ้นไป รู้สึกช่วงนี้แบบโอ๊ตจะขึ้นมือบ่อยนะแต่ว่าใส่มาแค่2ใบนะมันก็ขึ้นก็ช่วยไม่ได้นะ เสร็จต่อครับ เรียบร้อย ไม่เอาอิมเปอร์นะโหอิมเปอร์เหรอ อิมเปอร์ อุตส่าห์มีชีนิวนะตัวอิมเปอร์อีก โหยาก เราก็เดี๋ยวใช้พวกนี้ตัดเอาน่าจะพอได้นะก็เซตเป็นฟาแรง เซตเป็นชี้นิ้วแล้วก็ถือพวกนี้ไว้ คงไม่สวยโดนเทนไปซ้ำอีกรอบหรอกมั้งไปต่อไม่ได้ละพันเลย ปรับเป็นออนด้วยใจสู้ต่อ โอ้ชีวิตคนเราเนี่ยไม่ง่ายจริงนะเนี่ย ตาหน้าก็ไปต่อลำบากนะเพราะมีอยู่แค่เนี้ย อะไรดี โห Branded เหรอ ช่วย Branded มาเยอะเหรอ ให้ทำอะไรได้นะลืมไปแล้วเนี่ยแต่ช่วง main phase ใช่ไหมสามารถสั่งฟิวชั่นได้เลย ฟิวชั่นโดยการใช้ monster จากมือแล้วก็สนามก็คือตัวเองใช่ป่ะ แล้วก็เดี๋ยว end phase เก็บขึ้นมือได้เนาะ ถ้าเกิดเขา chain ปุ๊บเนี่ยฟิวชั่นแล้วเราใช้ฟาแลง ดันออก เขาจะได้ไหม ผมมีรีเกตด้วยนะ ใช่เพราะต้องฟิวชั่นบนบอร์ด2ตัวใช่ไหม โห fusion deployment นะนี่มันสเปรย์ป่ะโหสเปรย์เลยเหรอ โหถ้าสเปรย์น่าจะเริ่มยากแล้วนะสเปรย์ใครได้บ้างสเปรย์อัลบัสใช่ป่ะเพราะสเปรย์ได้แค่ตัวมีชื่อเนาะ เป็นอัลบัส อัลบัส ทิ้งมือสั่งฟิวชั่นได้ เขาทิ้งนี่ใช่ไหมแล้วจะเอาของเราออกตัวหนึ่งเพราะงั้นต้องใช้เป็น ฟาแรง ตัดอัลบัสออก เพราะถ้าเกิดเขาใช้คาร์ดิเซียออกปุ๊บเนี่ยอัลบัสก็ไปต่อไม่ได้ละ เพราะอัลบัสต้องฟิวชั่นโดยการใช้ตัวเองนะ อ่ะมาอะไรก็มา ฟิวชั่น ออกไปใครได้บ้างเถอะ ได้เป็นมังกรคาทิเซียไหม เพราะไม่เจอ Branded นานมากๆนะ โหเอาเบียนเหรอ เอาเบียนนี่ก็ยากอะดิ ใช่เพราะมันฟิวชั่นตัวเองแล้วก็ออกเป็นไอ้นี่ได้นะ เป็น นี่มันต้องส่งใครอ่ะ ส่งมอนแสงหรือมอนมืดใช่ไหมแล้วก็ชี้ตัวนั้นรีมูฟทิ้ง ก็น่าจะพอสู้ไอ้ได้อยู่ใช่ไหม ฟิวชั่นเหรอ เอาบัสใช่ไหมถ้างั้นเรา มันเอาจากไหนนะตัวนี้ สามารถฟิวชั่นโดยการ เอาจากใน อ๋อรีมูฟโซก็ได้อยู่ดี อ๋อโดยการรีมูฟวัตถุดิบเนาะ ถ้างั้นเราเอาเป็น เอาบัสออกนะน่าจะได้สู้อยู่ ใช่ไหมเอาบัส ออกไปเลย อาทิตย์ก็โดนตี ตั้งตีไหมพลังน่าจะพอทูๆให้ไถ ออกไหม โอ้ยออกอยู่อีกเหรอ ออกไปใครอ่ะ คู่นี้เหรอ ออกมาก่อนคาทิเซีย อะไรคนนี้ว่าไงนะ ถ้าการไปฟิวชั่นมาสามารถสั่งโม่ได้ใช่ไหม แล้วก็มีรีเกนยัดจั่ว แล้วก็เทคที่ว่าทีวิวตัวเองคือยังไงนะ ใช่หรือไม่มีถ้ามอนสเตอร์สเปย์ สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากสนามลงหรือหลุม อ๋อสเปย์มอนสเตอร์ด็อกมาติก้าเนาะ ให้เราตัดทิ้งได้เลยไหม น่าจะได้นะพอมันมีเอฟเฟกที่เป็น speed 2ใช่ไหมถ้าเกิดมอนสเตอร์ special เอฟเฟกต์มอนฝั่งข้าม น่าจะทำได้นะ ลากอย ออกไป แล้วเดี๋ยว end phase เราค่อยชี้นิ้วใส่คาทิเซียหรือว่าถ้าเกิดเป็น โม่ใครจะเก่งอ่ะ เพราะตัวนี้ไม่มีไอ้นั่นด้วยน่าจะทำอะไรไม่ได้ ต้องรอดู ถ้าเกิดโม่เป็น ใครนะเป็นไอตัวอัลเบียนเมื่อกี้ใช่อัลเบียนมันจะได้เอาแบนดิเลสมาเซต ไบเลสเปิดชุบไม่มีมอนให้ชุบนะน่าจะได้นะไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่เราก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะต้องรอดูจั่วโหแล้วมือกากมากแย่มาก แต่ว่าใบเปิดเด็กเราค่อนข้างเยอะนะเหลือมือให้ทิ้งด้วย อ่ะคิด อะไรอะไรก็ไม่เป็นไปตามแผนของนายหรอกนะ ใช่มันจะได้โม่หนึ่งตัวใช่ถ้าเกิดโม่อัลเบียน อัลเบียนจะได้เทคใช่ในช่วง end phase ถ้าการไปที่อยู่ในหลุมเพราะว่าถูกส่ง turn นี้ อ๋อไก่เว้ย อ๋อไก่จั่ว ถ้าทิ้งตรงนี้ฝั่งข้ามก็จะจั่วไม่ได้ถูกปะ ใช่ไหม หรือไม่ใช่ อ๋อยังได้จั่วตรงนี้ปะ ลองดูก่อนก็ได้ อ๋อลืมไปที่ว่ามันทิ้งไม่ได้นี่ว่าโอ้แย่แล้ว เพราะต้องเหลือมือไว้ทิ้งใบหนึ่ง โหชี้นิ้ว ก็ถือว่าได้ชี้นิ้วมามั้ง อ่ะจัวใบเดียวจัวก็จัวไป เข้า normal หรือยังนะ จัว summon อ๋อนี่ normal คาซิเซียมาแล้ว หวังว่าจะไม่โดน Branded Fusion นะ เซตไม่ตรงด้วยไม่ใช่เปิดนะ จัวดีกว่า เก่งๆใครที่มันเก่งๆ จูเนอร์ไหมพามิล่าจัวปุ๊บเนี่ยแล้ว synchro เอาการ์ดไม่ขึ้นมือที่ทำอะไรได้นะ โชว์ใช่ไหม โชว์แล้วก็โมฟิวชั่น แล้วก็ ทิ้ง search อัลบัส แล้วก็ช่วง main phase ถ้าเกิดไม่น่ามีปัญหาเลยมั้ง เดี๋ยวค่อยจัดการเอาใครเสียไม่อยู่แล้วตอนนี้ไม่เหลือใครละ จัวดีกว่าเก่งๆจูเนอร์ใครก็ได้อาร์ตี้ก็ได้ขึ้นมาเถอะจังหวะเนี้ย โอ้โหแม็กซี่ แม็กซี่ ไม่จะด่าไงดี นี่มีใครไทฟอนแน่ๆเลยไทฟอนก็ช่วยไม่ได้นะอาตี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  แจ้เข้าให้ อ๋อเป็นงี้สู้ยากแล้วอะ จังหวะต้องสู้ก็ดันจุดแต่ของกากาขึ้นมานะผ่านเลยก็ได้ พอทำไทฟอนมาก็โดนตีอยู่ดีเพราะว่าพวกนี้ถ้าเป็นตัวสู้เป็นมิลเลอร์เจดมา 3,000 ใช่ไหมล่ะไทฟอนสู้ไม่ได้อยู่ละ ตัวนี้ดอเฟส เขามีไอ้ไฮสปีดเมื่อกี้ใช่ไหม ที่จะโม่ใช่ป่ะ ดูดีๆสิ โชว์เสร็จปุ๊บก็ ออกผ่านนะไม่มีของนะเนี่ยจังหวะนี้แหละใครก็ได้ที่มันแบบ ที่มันใช้งานได้สักตัว มา อ่อนใจ ไม่รู้จะพูดอะไรดี จังหวะเข้าทำนี้ไม่ทำสักทีนะ ตีก่อนแล้วกัน อีแน่ แล้ว damage ไม่ดีด้วยเพราะที่ตาหน้าตีทีก็ยังไม่ชนะนะ เซต แล้วก็ผ่าน ทำอะไรไม่ได้นะรับสภาพ ถ้ามันจะจั่วกาคานี้จนแบบแพ้ก็เรื่องของมันแล้วกันตัวเปิดเยอะแยะหน้า ไม่มีของไม่มีของ จั่วกาพอกัน ตอนนี้แหละมา โหฟิวอ่ะฟิวทิ้ง นะแม็กซี่ถือไว้ก็ช่างแม่งแล้วลุยดีกว่า อันนี้เอา damage นิดเดียวก็จบเกมได้ละไปเลยลุย อ่ะเรียบร้อย โหโจกากแท้เนาะก็ ช่วยไม่ได้นะมันนานๆทีมันก็มีตาอย่างนี้เหมือนกันเนาะแต่ว่ายังดีนะที่แบบเราโจกากฝั่งข้ามก็โจกากเหมือนกันนะคนโจกากมาเจอกันมันก็น่าจะประมาณนี้แหละก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้เนาะก็เดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น Branded 60 ใบนี่โหเก่ามากๆนะแล้วก็อาจจะดีก็ได้เพราะว่าพอ deck ฝั่งข้าม60 ใบแล้ว deck เรา40 ใบเงี้ยเวลาจั่ววัดกันเราก็น่าจะได้เปรียบนิดนึงนะแต่ว่าขนาดเราแบบได้เปรียบในการจั่วนะยังแบบลำบากเลยนะก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์นะครับล็อกเบิร์ดทาจีดี้เป็นคุริคาระนี่ไม่เห็นนานมากๆนะ แม็กซี่อันนี้เป็นอุระระวาราชิเดี๋ยวนี้เขาคิดใส่วาราชิกันเหรอจริงๆอุซากิน่าจะเก่งกว่าป่ะใน meta นี้ เอาบัส3ครับแล้วก็อารูเบอร์ไอเป็นตัวนกนะคิด คาทิเซียเคม แมกนามัสไอโตโมนะลุยสเวิร์ม เฟนเลียไอเป็นอัลเบียนแล้วก็ลูบิเลีย2ใบนิบิลุทันเดอร์โบฮาปี้สุสานคนโง่ตัดหญ้าฟิวชั่นดิพอยเมนต์2ใบนะแล้วก็นาเดียครับ พัดเก่าแบนิดไว้แบนเดดฟิวชั่น อันนี้เป็นพัดใหม่ฮะแบนเดดลอสรีเกนซูเปอร์ฟิวชั่น2ใบนะ ชินิวชีดาบดอปเลตโอเพนนิ่ง ใส่ใบเดียวเหรอเขาสับปลด3มาให้นะจริงๆใส่3น่าจะเก่งนะเพราะแต่ว่าที่เขาน่าจะเล่นเน้นโมมากกว่านะก็เลยใส่มอนมาอย่างนี้ละมั้ง แล้วก็เป็นไฮสปิริตครับแบนิเลส ยูริแมทอิมเปอร์แบนิชเมนต์ไอ้ที่เก่งมากๆแต่ใบเนี่ย แล้วก็เอาไว้แบบรีฟิวชั่นใช่ไหมมีพระเจ้าด้วยนะไอ้ที่น่าจะที่เหลือมันก็เลยใส่มาแล้วก็เป็นรีทิบิวชั่นครับเอ็กต้าก็เป็นพวก Branded เนาะไม่เจอนานมากๆแล้วนะก็นานๆทีก็ไอ้นี่ดีเหมือนกันนะก็จั่วกากอะช่วยไม่ได้นะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ